ติดลบแดงเพราะอะไร และจะมีวิธีแก้ไขยังไง เชื่อว่ามือใหม่ทุกคนต้องเจอปัญหานี้ทุกคนแน่นอนนะครับ หน้าแดชบอร์ดติดลบแดง ใครเจอปัญหานี้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สาเหตุเพราะอะไร และจะมีวิธีแก้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบนะครับ อย่าลืมแบ่งปันสิ่งดีๆ ไปให้เพื่อนๆมือใหม่ทุกคนได้รู้ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่ทุกคนนะครับ ที่เพิ่งเปิดโหมดมืออาชีพมานะครับ หรือเพิ่งเปิดเพจใหม่มาเพื่อที่จะเริ่มสร้างรายได้กับทาง Facebook นะครับ ส่วนมากนะครับ มักจะเจอปัญหาหน้าแดชบอร์ดลดนะครับ หรือไม่ก็ติดลบแดงไปเลยนะครับทำไมเดือนแรกขึ้นเขียวทุกวันนะครับ แต่เมื่อเข้าสู่เดือนที่ 2 เกือบทุกคนจะลดลงหรือไม่ก็ติดลบแดงไปเลยนะครับ เพราะอะไรมาดูกันเลยนะครับ สาเหตุหลักๆที่ทำให้หน้าแดชบอร์ดลดนะครับ หรือบางคนติดลบแดง สาเหตุมีดังนี้นะครับ 1นะครับ คลิปของเรายังไม่มีคุณภาพเพียงพอนะครับ ที่จะเพิ่มยอดวิวให้สูงขึ้นไปได้ หลังจากครบ 28 วันแรกนะครับ 2 นะครับ ค่าการมีส่วนร่วมและค่าการโต้ตอบของเรายังไม่มากพอ ที่จะช่วยให้ระบบนะครับ ดันคลิปให้อยู่ด้านบนๆของฟีดใหม่ๆ นั่นเองนะครับ 3 นะครับ ค่าหน้าแดชบอร์ดเป็นสถิติ 28 วัน ทุกคนที่เริ่มใหม่นะครับ ค่าต่างๆจะเริ่มจาก0นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ไปถึงวันที่ 28 คลิปที่เราลงไปนะครับ ลงอะไรไปก็จะสะสมมาโชว์อยู่ตรงหน้าแดชบอร์ดนะครับ เมื่อเลย 28 วัน ถ้าคลิปของเราไม่มีคุณภาพมากเพียงพอนะครับ ที่จะหยุดคนดู หรือคลิปของเราไม่โดนดันไปตามฟีดข่าวนะครับ ค่ารับชมก็จะเริ่มน้อยลงน้อยลงทุกวันนั่นเองนะครับ 4 นะครับ พฤติกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจโดยเราไปกดไลค์เม้นแชร์คลิปของตัวเองในปริมาณที่ถี่หรือมากจนเกินไปทำให้โดนปิดกั้นค่าการมองเห็นนั่นเองนะครับ แล้วเราจะแก้ไขยังไงจะทำยังไงให้หน้าแดชบอร์ดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ลดนะครับทำไงมาดูกันพร้อมๆกันเลยนะ1นะครับ พัฒนาเนื้อหาหรือคอนเทนต์ให้น่าสนใจนะครับทำคลิปให้มีคุณภาพ เราต้องค้นหาตัวเองให้เจอนะครับว่าเราถนัดคอนเทนต์แนวไหนชอบแนวไหนให้ทำคอนเทนต์แนวนั้นไปเลยนะครับ เราจะได้รู้นะครับว่ากลุ่มเป้าหมายเราคือใคร เราจะทำคลิปให้ใครดู ถ้าเรามีแนวทางหรือคอนเทนต์ที่ชัดเจน รู้กลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน เราก็จะสามารถทำคลิปให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเราได้นั่นเองนะครับ 2นะครับ สร้างการมีส่วนร่วมให้เป็นแบบธรรมชาตินะครับ โพสต์ที่ดีนะครับ เราต้องได้การมีส่วนร่วม ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ การแสดงความรู้สึกนะครับ การคอมเมนต์ การแชร์ ถ้าครบทั้ง 3 องค์ประกอบนี้นะครับ โพสต์ของเราก็จะกลายเป็นโพสต์ที่มีคุณภาพ และจะอยู่ด้านบนๆของฟีดข่าวเสมอในทุกๆวันนะครับ 3 นะครับ เปิดค่าการมองเห็นเพจของเราให้ดีในทุกวันด้วยการสร้างโพสต์สู่สาธารณะ โพสต์ตัวนี้หมายถึงรูปภาพนะครับ หรือข้อความเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมแบบเป็นธรรมชาตินะครับ ลองหารูปที่น่าสนใจนะครับ แคปชั่นโดนๆนะครับ หรือการตั้งคำถาม เพื่อให้คนเข้ามามีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น แสดงความรู้สึกและแชร์โพสต์ของเรานะครับ 4 นะครับ ลองไลฟ์สดในทุกๆวันนะครับ เพื่อพบปะแฟนคลับและเปิดโอกาสให้ได้เจอผู้คนใหม่ๆนะครับ บอกไว้เลยนะครับว่าไลฟ์สดเราจะได้ค่าการมองเห็น และค่าการมีส่วนร่วมที่ดีมากๆเลยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้หน้าแดชบอร์ดของเรานั่นเองนะครับ ที่เหลือก็อยู่ที่ความตั้งใจและความสม่ำเสมอของตัวเราเองแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางและมีประโยชน์สำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ อยากรู้เรื่องไหนเม้นมาถามได้นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ